ครับนี่ครับสลักเบรกครับ อันนี้คือเป็นรูสลักเบรกครับ อันนี้คือสลักเบรกนะครับ อันนี้เราจะดึงสลักเบรกปุ๊บมันก็ขาดคาครับ เพราะว่าสลักเบรกตัวนี้มันขึ้นสนิมแล้วมันตาย มันไม่สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ ทีนี้สลักเบรกเปลี่ยนใหม่ไม่ได้แพงหรอก แต่ถ้าเกิดว่าเราดูแลเป็นนะครับ ใส่จระบีหน่อยทำความสะอาดดีๆนะครับ ก็ใช้ได้แล้ว นะ ทีนี้ในเมื่อตัวนี้มันขาดแล้วเนี่ยวิธีออกครับก็ต้องเชื่อม แล้วก็ดึงออกแล้วจะเจาะแล้วก็ หาวิธีเอาออกนะครับ ต้องออกให้ได้นะครับตัวนี้ ถ้าเราเอาตัวนี้ออกไปได้เราก็ต้องเปลี่ยนทั้งชิ้นเลย มันราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ ในเมื่อมันเสียหายแบบนี้แล้วก็ต้องหาวิธีเอาออกนะครับ แล้วก็จานเบรกที่มันเป็นรอยนะครับ จานเบรกที่เป็นรอยมันเป็นเพราะว่า ตัวนี้มันตาย มันไม่ทำงาน ขนาดดึงยังดึงไม่ออก ดึงจนขาดพี่น้องเอ้ย มันติดขนาดไหนเนี่ย นี่ อันนี้ก็ออกมาแล้วแต่ขี้สนิมเต็มเลยนะครับ ใครที่ใช้รถนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเบรกมันกินไม่เท่ากันนะครับ ให้รีบแก้ไขนะครับ ก่อนที่จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกรุ่นนะครับ มีโอกาสเป็นแบบนี้นะครับ ใครที่ใช้เบรกนะครับ เช็คให้ดีนะครับ